ครับสวัสดีครับเจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับทดลองก่อนส่งครับตัวนี้จะเป็นนี่นะครับ ลูกขาวครับ แก่ขึ้นคู่11ไฮโลนะครับตัวนี้นะครับแก่ขึ้นคู่11ไฮโลนะครับ ตรวจทุบไม่เจอแม่เหล็กไม่ติดครับตัวนี้ปลอดภัย 100% นะครับ ดูงานครับฟังเสียงครับ เสียงเพราะครับ อันนี้จะลองแบบปิดฝาให้ก่อนนะครับ11ครับ6 3 2 11ครับ ตรวจทุบไม่เจอแม่เหล็กไม่ติดนะครับ6 4เอียว11นะครับ5 5 3คู่5นะครับทีนี้มาลองแบบหน้าลายบ้างนะครับปิดฝาครับ ตอง5ครับ11ครับ คู่6ครับ นะครับสังเกตดูจะเป็นคู่เป็น11เป็นคู่เป็น11อันนี้ตรวจทุบไม่เจอนะครับ แม่เหล็กไม่ติดครับแสงผ่านนะครับ อันนี้ลองแบบเปิดฝาให้เห็นเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตั้ง4นะครับ คู่4ครับ11นะครับ คู่6ครับ นะครับจะเป็นคู่เป็น11มาตลอดนะครับตั้งหน้าลายครับ คู่3ครับ นี่นะครับ คู่เอี่ยวครับ